สวัสดีค่ะ IT 24 ชั่วโมงวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการจำลองสภาวะไร้น้ำหนักนะคะ แต่ว่าของจริงเนี่ยตัวต้องลอยค่ะ อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปนะคะ วิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยนะคะทำให้เราสามารถเอาชนะธรรมชาติได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ วันนี้มีเรื่องวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจไปดูกันต่อเลยค่ะ งานนี้มีทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากองค์กรในไทยและต่างประเทศมาจัดแสดง ให้เราได้สัมผัสของจริง ได้เข้าใจมองสิ่งรอบตัวในมุมมองใหม่แบบวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยผลงานที่น่าภูมิใจของคนไทยมากมาย เช่นรถพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้ไปแข่งขันในระดับโลกมาแล้วค่ะ และคันนี้นะคะก็คือรถพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งก็เป็นฝีมือของคนไทยนะคะทำโดยนักศึกษาแล้วก็อาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ และคันนี้เนี่ยก็ได้ไปแข่งระดับโลกแล้วนะคะในเวที World Solar Challenge เป็นการแข่งขันรถพลังงานแสงอาทิตย์ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของรถเนี่ยนะคะก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะรับพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ สำหรับเรื่องราคานะคะ ถ้าต่างประเทศเนี่ยใช้เป็น 10 ล้านค่ะ แต่ว่าคันนี้คนไทยทำใช้ต้นทุนแค่ 300,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม้เราจะใช้เงินน้อยกว่า แต่ก็สามารถเข้าเส้นชัยในระยะทาง 3,000 กิโลเมตรได้เหมือนกันกับประเทศอื่นนะคะ ซึ่งรถคันนี้ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าวิ่งไปชาร์จไปคือถ้ามีแสงอาทิตย์ตลอดเนี่ยก็คือไม่ต้องจอดเลยก็ได้
ถูกต้องครับ จะวิ่งจนกว่ามอเตอร์หรือว่าอุปกรณ์จะพังเลยครับ
จะพัง
เพราะฉะนั้นจะวิ่งไปได้เรื่อยๆนะตรงนี้ทำให้เราพิสูจได้ว่าเห็นไหมฮะแค่พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็สามารถทำให้เราไปที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอะไรไกลๆได้
ค่ะ
โดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันสิ้นเปลืองเลยครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของยานยนต์ในอนาคตนะคะ ที่เราพยายามหาทางใช้พลังงานที่ไม่ใช่น้ำมันค่ะ อย่างตอนนี้รถพลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV ก็เริ่มได้รับความนิยมในหลายประเทศแล้ว หรือว่ารถแบบนั่งคนเดียวแบบนี้ ต่อไปก็อาจจะเห็นวิ่งกันขวักไขว่ตามตรอกซอกซอยไปจ่ายตลาดก็ได้นะคะ จากยานยนต์เดินต่อมาเห็นลานกว้างนี้ มาดูเครื่องบินกันค่ะ แต่ว่าเด็กๆเขาเล่นเครื่องบินกระดาษกันนะคะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเพียงแค่การพับเครื่องบินกระดาษที่เห็น ก็มีหลักการทั้งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์อยู่ในนั้นค่ะ ดังนั้นการพับเครื่องบินกระดาษก็เท่ากับเป็นการปลูกฝังทั้ง 4 ด้านนี้ หรือที่เรามักเรียกกันว่าการเรียนสายสเต็มให้กับเด็กๆไปในตัว พร้อมกับความสนุกสนานค่ะ นี่ก็เป็นบูธของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ เขาก็เอากล้องโทรทรรศน์หรือที่เราเรียกกันว่ากล้องดูดาวเนี่ยแหละค่ะมาให้ลองได้ชมกันนะคะ กล้องโทรทรรศน์แต่ละตัวเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าเราจะดูดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์นะคะ ซึ่งดาวเหล่านี้เนี่ยจะมีระยะห่างจากโลกค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็เวลาที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆเท่านั้นนะคะ ก็จำเป็นค่ะที่จะต้องใช้กล้องโทรทรรศน์ที่มีกำลังขยายมากกว่า 50 เท่านะคะ เพื่อที่จะให้สามารถพอเห็นรายละเอียดของดาวเหล่านั้นได้ค่ะ อย่างกล้องตัวนี้ค่ะก็มีกำลังขยาย 150 เท่านะคะ ตัวนี้ 80 เท่าค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะมากหน่อยนะคะ ตัวใหญ่นี่กำลังขยายถึง 200 เท่า ถ้าเราส่องเนี่ยเราจะสามารถเห็นรายละเอียดของดาวเสาร์แล้วก็เห็นวงแหวนได้ชัดเจนด้วยนะคะ และอย่าลืมกลับมาพบกับ IT 24 ชั่วโมงได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสประมาณ 20:15 น.หลังข่าวในพระราชสำนักเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9